สวัสดีเพื่อนนักลงทุนครับ วันนี้มาแปลกตาหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่คิดฮะว่าวันนี้จะมีประเด็นนะครับ นึกว่าวันนี้ว่างๆแล้ว ก็เลยไม่ได้เตรียมยูนิฟอร์มมาครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะฮะ ก็มีประเด็นครับ NBIS ครับ แท่งยาว โอ้ไม่รู้ฮะ เรียกว่าแท่งอะไร ยาวมากๆครับผม คือใครติดตามมาก็นะฮะ ส่งสัญญาณไปแล้วว่าหุ้นนี้เนี่ยเป็นหุ้นตัวต่อไปแล้วครับ ที่ผมรอเข้านะครับ สิบสอง วันที่แล้วยังบอกกับในโพสต์สมาชิกช่องอยู่เลยนะครับว่า NBIS เนี่ยผมยังสนใจอยู่นะ แต่เพียงว่า CRWV เนี่ยมันลงมาก่อนนะครับ ก็เอาไว้ก่อนจังหวะมันมา แต่ใจจริงด้วยไตรมาสเทียบกันแล้วเนี่ยอยากได้เรื่องของการกระจายเสี่ยงของลูกค้าด้วยนะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็ให้เพื่อนๆได้ทราบนะฮะว่าการรอนานๆนานๆบางทีมันก็ไม่ได้ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับ ถ้าสายระยะยาวบางทีก็ลงมาก็ช้อนตามแนวรับกันไป ก็อาจจะได้นะฮะ ตอนนี้ก็ไม่รู้แล้วฮะว่าจะเข้าเท่าไหร่นะครับ เอาไปดูดีกว่าครับว่าทำไมวันนี้ถึงขึ้นมาได้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าเขาไปปิดดีลยักษ์ใหญ่กับ Microsoft นั่นเองนะครับ โอ้โห สะเทือนวงการกันไป ไม่น่าเชื่อนะฮะว่า NBIS จะสามารถปิดดีลกับระดับพี่เบิ้มอย่าง Microsoft ได้นะครับ เพราะว่ามันเงินเข้าเกือบ สองหมื่น ล้านนะเพื่อนๆครับ มันเป็นเงินที่เยอะกว่ามูลค่าบริษัททั้งหมดของเขาอีกนะฮะ บอกได้เลยครับว่างานนี้ ห้า ปียาวๆเต็มๆ โอ้โห สบายเลยฮะ คือใครจะไปคิดครับผม เล็กๆแบบนี้เข้าตาพี่เบิ้มได้ครับ เล็กพริกขี้หนูจริงๆแสดงว่ามีของแน่นอนนะครับ มาระดับนี้แล้ว พอออกข่าวเท่านั้นแหละครับ เมื่อวานนะพุ่งไปประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะ หลังตลาดปิด สุด แหม ก็มีคนโทรมาหาด้วยนะฮะ เพื่อนกันนั่นเองนะครับ โอ้โห ว่าทำไมเกิดอะไรกันขึ้น ตอนนั้นก็ยังไม่ทราบเลยว่าเกิดอะไรขึ้นก็ต้องต้องรีบไปเช็คนะครับ ก็ Microsoft แหละครับ เป็นเหตุสังเกตได้นะครับ คือนี่ไม่ใช่การเช่าเซิร์ฟเวอร์แบบธรรมดาธรรมดานะครับ เพราะว่าค่อนข้างที่จะ วี ไอ พี กันสักหน่อย Microsoft ต้องการสร้างสนาม Data Center แบบส่วนตัวให้เลยนะฮะ เออ ขอแบบ วี ไอ พี กันไปเลยนะครับ Microsoft เท่านั้นจะเข้าสนามนี้ได้นะฮะ ไม่ต้องไปแบ่งไปแชร์กับใครให้เสียอารมณ์ครับผม ดิวยักษ์ขนาดนี้ของมันต้องแรง ของมันต้อง วี ไอ พี นะครับ อ่า ไปดูกันต่อ นี่นะครับ การเร่ง speed การเติบโต คือจากแผนสุดท้ายเนี่ย NBIS เนี่ยเขาเคยวางตัวเลขไว้ครับว่าอีก ห้า ปีเนี่ยจะ speed ได้เท่านี้เท่านี้ขยายไปเท่านั้นนะครับ แต่ต้องใช้เวลานะ ก็บ่งบอกกับผู้ถือหุ้นกันไป แต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือไม่นะฮะ แต่มาวันนี้นะฮะ โยนทิ้งไปได้เลยนะครับ เพราะว่าได้ดีลนี้มาแล้วครับผม พี่รับจบ เพราะว่าพี่ใหญ่ Microsoft ครับผมมาค้ำประกันให้เรียบร้อยครับผม แบงค์ไหนๆตอนนี้ก็อ้าแขนรับนะครับ จะขยายโตแค่ไหนก็จัดไปสิ ไม่ต้องรออะไรกันแล้วนะครับ หลายคนก็อาจจะมองว่า NBIS เป็นหน้าใหม่นะ แต่จริงๆเนี่ยต้องบอกว่าเขาเก๋าเกมนะครับ เพราะว่ามีดีกรี Yandex นะครับเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่สาย tech ของรัสเซียเนี่ยมาก่อนนั่นเองนะครับ แสดงว่าประสบการณ์มีนะครับในการจัดของใหญ่ๆก็ไม่ใช่ปัญหาครับ บอกเลยว่างานนี้ก็ถนัดเหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยโอกาสพลาด หมายถึงว่ารับงานมาแล้วแล้วจะพลาดนะครับว่าจะ delay อะไรพวกนี้น่าจะให้กังวลน้อยลงไปนะครับ ท่านประธานก็ออกมาบอกว่านะเคิมๆกันไปนะครับว่าดีลกับ Microsoft เนี่ยแค่น้ำจิ้มนะต่อไปนะครับเหมือนเป็นการเปิดประตูบานแรก ให้โลกได้รู้ว่า NBIS กำลังมีของดีรออยู่ตรงหน้านะครับ เดี๋ยวจะมีลูกค้ารายใหญ่ๆ ตามมาอีกแน่นอนนะฮะในอนาคตแล้วราคาหุ้นจะไปไหนเสียแหมลองเดากันคร่าวๆนะครับ ก็ถือว่าดีลนี้ฮะยกระดับ NBIS จริงๆนะครับ ไปเลยฮะในระยะยาวๆ ดูแรง Panic Buy ที่รีบเข้าช้อนซื้อก็น่าจะพอดูได้ครับว่า โอ้โห มันเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดยอดตลาดจริงๆนะครับ เราไปดูราคากันสักหน่อย NBIS ณ ตอนนี้สู่จุดจุดไหนครับ ณ ตอนนี้ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คุณพระคุณเจ้าครับ เราเห็นแท่งแบบนี้ อื้อหือ ขึ้นไปได้ เก้าสิบเจ็ด นะครับ เกือบถึงร้อย แล้วก็ย่อลงมาเหลือ เก้าสิบ ยังไม่ปิดตลาดนะฮะ คือถ้าจะเอาก็นี่แหละครับ ตรงเนี้ยประมาณสัก เจ็ดสิบห้า นะฮะ ก่อนที่ตัวนี้จะขึ้นมาครับ ก่อนที่แท่งเทียนจะขึ้นมา ลงมาทั้งแนวรับ ลงมาทั้ง trend line แต่แอดไม่เอา แอดนึกว่ามันจะทะลุนะครับ เพราะว่าไปดู time frame week โอ้ย มัน มันน่าจะลงนะ ต้านนี้มันไม่น่าได้หรอกนะ เป็นไง อันนี้ก็ให้อีก อีกมุมนึงนะครับ ของทางเทคนิคมันก็ช่วยเราได้ อ่า ช่วยกันความเสี่ยงได้ แล้วก็ช่วยให้เราพลาดได้ด้วยเหมือนกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ถือว่ายังไม่มีบุญวาสนาต่อกัน เอาไว้ก่อนแล้วกัน ถ้าลงมาก็จะเข้านะครับ NBIS ก็โอเคครับ ใครเข้าก็ยินดีด้วยครับ ใครวันนี้ได้เปลี่ยนชีวิตกันไปก็ยินดีด้วยนะฮะ จริงๆ สำหรับผมก็ไปก่อนแล้วกัน อืม ดูไปเงียบๆคนเดียวครับผม โอเคฮะ ก็นั่นแหละครับ เจ็ดสิบห้า หกสองห้าสี่ นะครับ เราอยากได้ ห้าสิบสี่ สี่สิบสี่ ไง เป็นไงล่ะ เก้าสิบ ฟาดหน้ากันไปนะครับ นี่คือ NBIS นะฮะ ไปดูพี่ใหญ่ Microsoft บ้างดีกว่า เออ Microsoft เป็นไงบ้าง เพราะว่ามันก็คุยคุยถึงกันอยู่ อืม Microsoft นะครับ เกมกลยุทธ์เบื้องต้นนั่นเองครับผม คือ Microsoft เนี่ยเขารันธุรกิจ เอ ไอ โตได้ดีนะ โตวันโตคืนเลยแหละ จน เอ่อ จนเซิร์ฟเวอร์ของเขาเนี่ยเริ่มจะล้นทะลักออกมาอยู่แล้วนะครับ คือสุดท้ายเนี่ยก็ต้องวิ่งไปหาเจ้าอย่าง NBIS เนี่ยให้เข้ามาช่วยนะครับ แต่คำถามคือทำไมต้องเป็น NBIS นะ เพราะว่าบริษัทมันค่อนข้างเล็ก แต่ขอโทษครับผม อย่างที่ว่าเล็กพริกขี้หนูนะครับ เล็กแต่มีของเจ้าเล็กแต่คุยง่ายกว่าเยอะนะครับ อยากได้แบบไหนจัดให้ได้ ราคาก็ดุจดังพี่น้องกันไปครับ อาจจะไม่เหมือนเจ้าใหญ่ๆนะครับ ที่อาจจะมีกฎเกณฑ์ยุบยับเต็มไปหมดนะครับ งานนี้ Microsoft ก็ถือว่าได้ของดี ราคาถูกใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมว่า NBIS เนี่ยมี NVIDIA ถือหุ้นด้วยนะ เวลาชิป เอ ไอ อะไรใหม่ๆออกมาเนี่ยก็จะส่งให้ NBIS ก่อนนะครับ นี่ถือว่าเป็นจุดได้เปรียบด้วย แล้ว Microsoft กำลังวางแผนขยายไปยุโรปพอดิบพอดีเลยนะครับ NBIS ก็มี Data Center ที่ฟินแลนด์อยู่แล้ว และมีแผนที่จะขยายต่อไปอีกด้วยครับ เหมือนกับจิ๊กซอว์ที่ต่อกันลงตัวเป๊ะครับผม win-win ทั้งคู่ อะไรมาจะพอดีกันซะขนาดนั้นนะครับ นี่แหละครับ ระหว่าง Microsoft กับ NBIS นะฮะ อ่ะ เราไปดูราคา Microsoft กันบ้างครับ ไหนๆก็พูดถึงแล้วนะฮะ Microsoft ที่ใหญ่เข้าได้หรือไม่ ราคาเท่าไหร่แล้ว ปึ๊บ โอเคฮะ Microsoft ตอนนี้ก็ลงมาแนวรับแล้วนะครับ เออ ก็ล่าสุดนะ อย่างที่ว่านะครับ กับ OpenAI ก็เม้งๆกันอยู่นะครับ ทำแพลตฟอร์มแข่งกัน แล้วก็จะไปประสานเรื่องของ Microsoft สามหกห้า Copilot เนี่ย จะเอา เอ ไอ เข้าไปช่วยประสานเข้าไปในรถยนต์ด้วยนะครับ แล้วก็ต้องไม่ลืมนะครับ Microsoft นี่ไปจับมือกับตัวเออย่าง Databricks เรียบร้อยแล้วนะฮะ คู่แข่ง Snow นั่นเองนะครับ จะผลักดันกลยุทธ์ เอ ไอ กันต่อไปครับ เร่งเก็บเกี่ยว เอ ไอ กันเต็มที่ ก็ยังคงน่าเก็บอยู่เหมือนเดิมนะครับ Microsoft ระดับนี้อันดับสองของโลกในตอนนี้นะครับ เป็นรองเพียงแค่ Nvidia ก็ ห้าร้อย ครับ ตอนนี้ สี่ร้อยเก้าเก้า แล้ว หลุดไม่หลุด อ่า มีหลุดมาหลอกๆได้บ้างนะครับ แต่ก็กลับขึ้นไป ห้าร้อย หรือไม่ก็รอ สี่เจ็ดสอง หรือ สี่ห้าศูนย์ นะครับ อีกทีก็ประมาณสัก สี่ร้อย เลยครับ สำหรับยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft ครับผม โอเคอะไปดูกันต่อครับผม มีอะไรอีก เออ นี่แหละ ไอตัวนี้ เออ ทำไม ทำไมถึงหวยไม่ออกตัวนี้ครับผม เพราะว่าเราเก็บกันอยู่ครับผมเก็บอยู่ คือ CoreWeave เนี่ยก็ใหญ่กว่า NBIS เนี่ย ห้า เท่ารายได้เยอะกว่า สิบ เท่า แต่ก็บ่งบอกแล้วว่าดีลนี้แหละนะฮะ เปิดเผยเลยฮะว่ามันไม่ได้แบเบอร์เสมอไปครับผม เออ มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงได้นะครับ คือ Microsoft กับ CRWV เนี่ยไม่ได้ออกมาบอกเหตุผลนะว่าคืออะไร แต่ก็ถ้าลองวิเคราะห์เล่นๆดูก็คืออาจจะเป็นจุดอ่อนของ CRWV นั่นเองนะครับ ที่รายได้มันเกือบจะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากลูกค้าแค่ สอง เจ้าเท่านั้นนะครับ แล้วก็หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือ Microsoft นี่แหละ เออ ตัวเขาเองนี่แหละ เขาก็อาจจะระมัดระวังก็ได้นะครับ ไม่เอาตัวเองไปเสี่ยงมากเกินไปกับเจ้าเจ้าเดียวนะครับ มันก็ฟังดูแบบตำแม่งตำแม่ง เออ ฟังดูขัดแย้งนะฮะ มันก็อาจจะเป็นตรรกะทางธุรกิจที่ลึกซึ้งแหละครับ เพราะว่าคือถ้า CoreWeave เนี่ย สมมุติถ้าเกิดมีปัญหาทางการเงินย่ำแย่นะฮะ หรือล้มละลายเนี่ย Microsoft ก็จะเสียหายนะครับ เพราะว่าคือยังไงอะลงไปแล้วด้วย เออ แล้วก็ไม่อยากจะลงเพิ่มอีกอะประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าอาจจะระวังตัวไว้ก่อน แล้วด้วย Microsoft เนี่ยใช้กับ CRWV เนี่ยเยอะอยู่แล้วด้วยนะครับ ก็ CoreWeave ก็อาจจะไม่ได้ให้อะไรเป็น incentive เป็นสิ่งจูงใจเยอะก็เหมือนกับแบเบอร์ใช้กันอยู่แล้วใช้กันมานานนะครับแต่กับ NBIS เนี่ยต้องการดีลนี้อย่างสุดๆนะอันนี้ก็พอจะคิดได้ครับ มีอะไรก็พยายามจะจัดให้ได้หมด ก็เขาถึงบอกว่าพยายามจัดแบบ custom ให้ได้เลยครับ แบบ วี ไอ พี นั่นเองนะฮะ แถมไอ้ CoreWeave เนี่ยก็เป็นเหมือนกับเพื่อนสนิทของ OpenAI ที่บอกแล้วว่าท่าทีหลังๆเนี่ยทำตัวเป็นเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกับทาง Microsoft อยู่นั่นเอง นะฮะก็เมื่อวานก็ข่าวแพลตฟอร์มอย่างที่ว่านะครับ ก็เลยอ่ะอย่าอยู่ด้วยกันเลยวะนะครับขอกระจายซัพพลายเออร์กันบ้างแล้วกันครับ อาจจะเป็นการกระจายความเสี่ยงของบริษัทใหญ่ๆ ก็เป็นไปได้นะครับ อันนี้มันก็พอคิดได้บ้าง แต่ว่าเมื่อเราลองค้นหาความจริงเออมันก็เหมือนกับว่ามีจุด peak อยู่นะครับ นี่ต้องบอกกันว่า มันก็เป็นข่าวที่ว่าไม่ได้ว่ามีตัวแทนออกมายืนยันอะไรแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเขามีข่าวว่า Microsoft เนี่ยที่เป็นลูกค้ารายใหญ่ของทาง CoreWeave เนี่ยนะครับสัญญายาวๆกว่าหมื่นล้านดอลเนี่ยแหล่งข่าวออกมาบอกว่า CoreWeave เนี่ยทำงานผิดพลาดนะครับส่งของช้าจน Microsoft เนี่ยต้องยกเลิกสัญญาไปบางส่วนเลยนะเออถึงจะบอกไม่มีอะไรก็ตามแต่มันก็เสียความเชื่อมั่นไปบางส่วนนั่นเองนะครับซึ่งนี้ก็ไม่รู้ว่านะครับว่าจริงเท็จแค่ไหน แต่ใจจริงก็ดูเหมือนว่า Microsoft เองนั่นแหละที่อาจจะไม่อยากผูกผูกติดกับใครแบบเยอะๆมากก็เป็นไปได้นะครับ ก็ใช้ CoreWeave นะครับทำงานเก่าๆไปใช้ NBIS ทำโปรเจกต์ใหม่ แล้วก็ยังมี Oracle เป็นกองหนุนให้เเข้าข่ายกระจายความเสี่ยงนะครับ อย่างที่วิเคราะห์กันไป ก็เลยทำให้ Microsoft เนี่ยมีอำนาจการต่อรองเขาเนี่ยได้กับทุกราคาได้กับทุกคนแล้วครับ คือถ้าเจ้าหนึ่งมีปัญหาเนี่ยก็ยังมีอีกเจ้าสำรอง เจ้าสองมีปัญหาก็มีเจ้าสามสำรองอะไรประมาณนี้แถมยังได้ลูกค้าทั้งในอเมริกาแล้วก็โซนยุโรปอีกต่างหากนะครับกับ NBIS นี่แหละครับอาจจะเป็นวิธีคิดของบริษัทระดับโลกอย่าง Microsoft ก็เป็นไปได้นะครับทีนี้มาดู CoreWeave กันบ้างเออมันจบแล้วนายหรือเปล่ายังมันยังไม่จบนะครับเป็นเพียงแค่ดีลที่มันน่าสนใจเท่านั้นเองครับ CoreWeave ยังคง เรียกได้ว่าเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจอยู่เหมือนเดิมนะครับในระยะยาวๆ แต่วันนี้หุ้นก็ขึ้นไปได้นะ จริงๆแล้วเนี่ยน่าจะลดลงด้วยซ้ำนะครับ เพราะว่าคู่แข่งอย่าง NBIS เนี่ยไปได้ดีลเจ้าใหม่แต่บังเอิญบังเอิญนะครับ คือจังหวะดีมากมีข่าวดีๆ ออกมาพอดิบพอดีกันเลยทีเดียวเออเพราะว่าเขาประกาศจัดตั้งหน่วยงานเล็กๆเนี่ยนะครับในบริษัทของเขาเองชื่อว่า CoreWeave Ventures Group นะครับคือจะเข้ามาดูแลด้านการลงทุนและสนับสนุนพวกบริษัทสตาร์ทอัพโดยตรงเลยนะฮะที่เขาทำการบ้านมาแล้วและเล็งเห็นว่ากลุ่มนี้หรือบริษัทนี้นะครับมีศักยภาพในระบบนิเวศ เอ ไอ โดยจะสนับสนุนทั้งด้านเงินทุนและก็การเข้าถึงเทคโนโลยีเชิงลึกนะครับคือให้คำปรึกษาทางด้านกลยุทธ์ด้วย เอาง่ายคือพยายามทำทุกอย่างอ่ะช่วยดัน ช่วยดันให้เติบโตเร็วๆเลยครับ ถ้าผลงานเข้าตานะ ผลงานทางด้าน เอ ไอ นั่นเองครับ ก็กลยุทธ์นี้ก็เหมือนกับว่าต้องการบริษัทเก่งๆ คนเก่งๆ เข้ามาอยู่ในเครือข่ายของ CRWV นะฮะ สร้างฐานของตัวเองกันไป คือพยายามเดินเกมรุกอ่ะ เพื่อจะเป็นมากกว่าผู้ให้เช่าโครงสร้างพื้นฐาน Cloud เอ ไอ พยายามจะเป็นศูนย์กลางของนวัตกรรม เอ ไอ ในอนาคต อย่างนั้นนั่นเองนะครับ เพื่อสร้างการเติบโตต่อเนื่องในระยะยาวนั่นเองนะ ประมาณนี้ครับ เพราะว่าถ้าเจอเพชรเนี่ย ก็จะได้เปรียบคู่แข่งทันทีนะครับ จะนำมาสร้างระบบนิเวศ เอ ไอ ของตัวเอง ก็คล้ายๆว่าอยากจะประกาศด้วยแหละว่าสิ่งที่นักลงทุนกังวลอยู่ในเรื่องของการเงิน ก็สิ่งนี้ก็เหมือนกับว่าประกาศว่าฉันธุรกิจยังคงแข็งแกร่งอยู่ครับ เงินสดยังคงเต็มมืออยู่พร้อมสร้างฐานแล้วก็เติบโตต่อเนื่องไปอะไรประมาณนี้ หุ้นก็เลยขึ้นมาได้นะ ประมาณนั้นนะไปดูราคากันดีกว่า CRWV วันนี้ขึ้นประมาณเท่าไหร่ วันนี้มา ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หลังจากแนวรับนะฮะ เด้งกันไป ไม่แน่นะครับ เริ่มทำ pattern แล้วนะครับ อาจจะขึ้นกลับไปก็เป็นไปได้ รอชนะต้านที่ หนึ่งศูนย์ห้า อยู่ เท่ากับว่าเรารอแนวรับที่ แปดสิบแปด กับ หกสิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับ หรือว่าถ้ามันเจอเจอ lower trend line แล้วเดี๋ยวจะเอาข่าวมาฝากนะครับ ก็ติดตามไลฟ์กันไปสำหรับใครที่รอเข้า CRWV อยู่ ยังคงมีอนาคตอยู่นะครับ Data Center โครงสร้างพื้นฐานยังไปได้อีกไกลมากๆนะครับ แล้วก็วันนี้มีอีก สอง ตัวนะครับ ที่หุ้นก็ขึ้นมาได้บ้าง เออ วันนี้ไปต่ออีก สอง หุ้น นั่นก็คือ TMDX นั่นเอง สมัยช่องก็ถามอยู่ครับว่าจะกลับขึ้นมาได้หรือเปล่า จำได้เลยมีอยู่ท่านหนึ่งว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ จะกลับมาชนะได้หรือไม่นะครับ วันนี้ตอนก่อนตลาดเปิดเนี่ย TMDX ก็ขึ้นมาได้นะ ก่อนที่จะย่อลงไปเพราะว่ามันมีงานประชุมนะครับ แล้วก็ผู้บริหารเนี่ยออกมาย้ำทิศทางอนาคตเรื่องข้อมูลอื่นๆ นวัตกรรมต่างๆเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในระยะยาวแบบสุดๆนั่นเองนะครับ ผู้ถือหุ้นก็เออฟังแล้วก็เคลิ้มอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ในฐานะผู้ถือหุ้นนะครับสำหรับผมเองเนี่ยถือมาตั้งแต่ TMDX เป็นตัวเลข สอง หลักนะครับ ด้วยเป้าหมายตอนนั้นเนี่ยเขาให้ว่าเขาจะทำเคสเนี่ยอยู่ที่ประมาณ คือตอนนั้นเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเคสอยู่ประมาณสัก สองพัน ถึง สี่พัน ประมาณนี้นะครับ แล้วเขาก็ออกมาบอกว่าเขาจะพยายามทำให้ถึงทะลุเป้าคือ หมื่น เคสนะครับ ตอนนั้นฟังแล้วก็น่าจะประมาณสักเชื่อใจว่าทำได้ แต่น่าจะ สองศูนย์สองหก หรือ สองศูนย์สองเจ็ด โดยประมาณนะครับ แต่มางานนี้ครับเขากลับออกมาบอกว่าสามารถบรรลุเป้าหมาย หมื่น เคสได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ โอ้โห เร็วกว่าที่คิดเยอะเลยครับ แถมให้เป้าหมายใหม่เลยทันทีครับ เล็งไปที่ สองถึงสามหมื่น เคส ภายในปี สองศูนย์สามศูนย์ ครับ ระยะยาวกันไป เรื่องการขนส่งครับโลจิสติกส์ถูกยกมาพูดได้น่าสนใจครับ คือเมื่อก่อนเนี่ยเราจะต้องไปพึ่งการขนส่งจากเจ้าอื่นนะครับ ใช้ซับนั่นเอง แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เรามีระบบเรือบิน ไม่ใช่เรือบิน เครื่องบินของเราเองนะครับ ก็มีระบบการบินด้วยนะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะครบวงจรนะครับ ทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันเติบโตไปได้อย่างรวดเร็ว เครื่องบินของเราตอนนี้ทำงานหนักยิ่งกว่ามนุษย์เงินเดือนนะเขาบอกแบบนั้นครับ คือเราสั่งเบิ้ลรอบกันเลยทีเดียวครับ เพื่อรีดประสิทธิภาพให้ออกมาได้อย่างสุดๆครับ ก่อนที่จะไปซื้อลำใหม่เพิ่มเติม บอกเลยครับว่าทุกเม็ดเงินลงทุนของเราก็คุ้มค่าแน่นอน ไปดูกันต่อครับ ขยายบริการสู่ระดับโลกนั่นเอง ตอนนี้เราไม่ได้ดังแค่ในประเทศสหรัฐนะครับ ชื่อเสียงเราดังไกลไปยุโรปครับ ตะวันออกกลางครับ รัฐออสเตรเลียโน่นเลยนะฮะ คือทุกคนครับอยากได้โมเดลบริการสุดเจ๋งของทาง TMDX ไปใช้นั่นเอง การ Go Inter ครั้งนี้ผู้บริหารบอกว่าหวังจริงๆว่ามันจะเข้ามาช่วยยกระดับยอดในทุกๆไตรมาสได้ในอนาคตนะฮะ อืม รอลุ้นกันดูครับกับการ Go Inter อย่างจริงจังนั่นเอง โอเค มาดูผลการดำเนินงานกันบ้างหน่อยนะครับ คือผู้บริหารก็ออกมาย้ำว่าไตรมาสสามเนี่ยตัวเลขก็อาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงกันบ้างครับผม แต่ไม่ต้องเป็นห่วง ถ้าดูภาพรวมทั้งปีตัวเลขการปลูกถ่ายของเรายังโตวันโตคืนครับ เมื่อเทียบกับปีที่แล้วก็สบายใจได้ ย้ำว่าเรายังคงแข็งแกร่งอยู่นะครับ เราหันมาใช้รถวิ่งส่งกันมากขึ้นนะครับ สัดส่วนเพิ่มจาก ยี่สิบ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แต่ว่างานส่วนใหญ่งานสำคัญสำคัญเนี่ยก็ยังจะต้องพึ่งเครื่องบินอยู่ดี เพราะด้วยธรรมชาติของทางธุรกิจปลูกถ่ายอวัยวะนั่นเองครับ ความรวดเร็วจึงสำคัญมากๆ แล้วเราก็ไม่ได้ช่วยแค่คนไข้นะครับ จะบอกว่าโรงพยาบาลนี่แหละแฮปปี้สุดๆนั่นเอง แพทย์ชอบมากเพราะว่าเทคโนโลยีของเราเนี่ยช่วยให้แพทย์ผ่าตัดนะครับ วางแผนผ่าตัดกลางวันได้อย่างง่ายดายขึ้นเยอะครับ จัดการทุกอย่างให้ดีขึ้น ก็มั่นใจได้ว่าในอนาคตจะยังมียอดเข้ามาอุดหนุนตลอดแน่นอน ในภาวะยุคข้าวของแพงเงินเฟ้อสูงนะฮะ มันมีอย่างหนึ่งนะครับที่ไม่ขึ้นราคานั่นคือค่าบริการของทาง TMDX นั่นเองครับ เจ็ด ปีแล้วฮะ เรายืนอยู่ในราคานี้ครับ เน้นบริการให้ดีในราคาที่สมเหตุสมผลก็ล็อกลูกค้าได้ พี่ใหญ่ในวงการบริษัทประกันนะครับ อย่างเรื่องของ Medicare ก็ยังคงยอมรับในเทคโนโลยีของเราด้วยนะครับ ก็เลยทำให้ว่าคนก็เชื่อใจกันมากขึ้น มาใช้บริการกันมากขึ้นก็เนี่ยรับประกันโดย Medicare นั่นเองนะครับ ก็พิสูจน์แล้วครับว่าเรายังคงมาถูกทางอยู่ ยังคงมีโอกาสลุ้นเติบโตต่อไปได้นะครับ แล้วก็มาเรื่องของนวัตกรรมที่ผมรอฟังเลยว่าจะมีอัปเดตอะไรกันบ้างครับ TMDX ฮะบอกเลยว่ากำลังจะปฏิวัติวงการปลูกถ่ายไตนะฮะ ตั้งไว้ปีละประมาณสัก สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน เคสกันเลยทีเดียวครับผม เราจะทำให้การใช้ไตบริจาคครับมีประสิทธิภาพสูงสุดครับลดปัญหาหลังการผ่าตัดให้ได้มากที่สุดจะเป็นนวัตกรรมที่จับต้องได้จริงแน่นอนนะครับรอกันหน่อยจะมีทีมวิจัยเรานะครับซึ่งตอนนี้กำลังซุ่มพัฒนาอยู่นะครับในเครื่อง โอ ซี เอส ปลูกถ่ายไตจะกลายเป็นอวัยวะที่สี่ที่สร้างรายได้ให้กับ TMDX ในระยะยาวกาปฏิทินรอไว้ได้เลยนะครับต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ได้เห็นของจริงแน่นอนนะครับโอกาสเป็นอย่างนั้น ส่วนการปลูกถ่ายตับชั่วโมงนี้ ผู้ <laughs> บริหารบอกว่าเจ้าอื่นนะไม่ได้กินเราหรอกช่วงนี้นะครับเออไม่ได้ไม่ได้แอมเราแน่นอนครับผู้บริหารเพราะว่ามั่นใจมากๆครับยืนยันเลยครับว่าพร้อมไปต่อพร้อมทุ่มเงินวิจัยอย่างต่อเนื่องครับผมแก้ไขปัญหาที่ค้างคาอยู่ต้องการครองแชมป์ไปอีกนานเท่านานในส่วนนี้เขามั่นใจมากๆนะครับ มาดูเรื่องของความท้าทายกันบ้าง การแข่งขัน คือในงานมีคนถามนะว่าถามผู้บริหารนะบอกว่า กลัวคู่แข่งไหม เออกังวลบ้างไหมนะครับผู้บริหารตอบกลับไปเลยครับว่าก็มาดีคราชนะ ไม่กลัวครับมาเลยเขาบอกว่าการมีคู่แข่งเนี่ยยิ่งแปลว่าตลาดเนี่ยยังคงมีโอกาสมหาศาลรออยู่นะครับเราก็แค่ทำในสิ่งที่เราเก่งที่สุดต่อไปก็คือสร้างผลลัพธ์การรักษาที่ดีกว่าแล้วก็ให้ลูกค้านั้นเลือกเรานั่นเองนะครับแล้วก็เตรียมพบกับคลื่นการเติบโตลูกใหม่นะครับตั้งแต่ปีปีหน้าเลยครับสองพันยี่สิบหกนะเป็นต้นไปเราจะยกระดับเครื่องการปลูกถ่ายหัวใจแล้วก็ปอดนะครับจะกลายมาอีกจะกลายมาเป็นเครื่องจักรทำเงินของบริษัทนะครับพยายามว่าเราจะลุ้นให้ได้ เอฟ ดี เอ ให้ได้ออกมาไวๆครับเพราะว่าเราจะขยายไปตลาดใหม่ๆกับอวัยวะจากผู้บริจาคประเภทใหม่ที่ปัจจุบันยังไม่สามารถทำได้หรือทำได้อย่างจำกัดนะครับ คือง่ายๆคือจะยกระดับเครื่องให้มีข้อบ่งชี้มากยิ่งขึ้นอะไรที่ทำไม่ได้นะที่เราเก็บมาทำเป็นการบ้านแล้วก็เอามาวิจัยแล้วก็พยายามจะทำให้ได้คือจะเอามันทั้งหมดอะว่าง่ายๆนั่นเองนะครับไปดูเทรนด์กันบ้างครับผม เทรนด์และกฎระเบียบเล่าให้ฟังหน่อยนะในงานนี้เป็นยังไงกันบ้างเขาบอกว่าเทรนด์ก็กำลังมาแรงนะครับโดยเฉพาะอวัยวะ ดี ซี ดี นะครับก็คือผู้บริจาคที่เสียชีวิตจากภาวะสมองตายนั่นเองตอนนี้เขาบอกว่ามีสัดส่วนเกือบครึ่งหนึ่งของผู้บริจาคทั้งหมดแล้วนะฮะโอ้เยอะ ปัญหาจุกจิกตอนแรกๆเนี่ยก็หายไปหมดแล้วครับแก้ได้แล้วตอนนี้เขาบอกว่าทีมเขาเนี่ยพร้อมแบบสุดๆนะครับที่จะใช้ประโยชน์จากเทรนด์นี้ครับแต่ก็แน่นอนแหละครับว่ามันมีเรื่องของกฎระเบียบครับเรื่องของหน่วยงานรัฐบาลที่จะเข้ามาเกี่ยวข้องเขาก็บอกว่ามันต้องเข้มงวดเป็นธรรมดาอยู่แล้วนะครับอันนี้คือธรรมชาติของเขาเข้าใจได้แต่ก็อยากให้นักทุนมั่นใจครับว่าหน่วยงานเหล่านี้เนี่ย เขาบอกว่าหน่วยงานนี้รู้ดีนะเขารู้ดีอยู่แล้วครับถึงระบบ TMDX ถึงข้อดีครับว่ามันมีคุณค่ามากมายแค่ไหนมันช่วยชีวิตคนได้จริงๆครับเรากับหน่วยงานมองเป้าหมายเดียวกันแต่แค่ต้องคุยกันให้มากขึ้นนั่นเองครับ ตลาดต่างประเทศมันก็มีเรื่องท้าทายมันก็มีเรื่องยากๆของมันนั่นแหละครับทั้งผู้บริจาคอายุเยอะทั้งระบบขนส่งที่ซับซ้อนครับแต่สำหรับเราแล้วครับมันไม่ใช่ปัญหาเลยครับมองว่าเป็นโอกาสมากกว่าเพราะว่าโซลูชันของเราครบวงจรอยู่แล้วนะครับ การแบ่งปันอวัยวะในยุโรปเออเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ยุโรปครับเขาเริ่มส่งต่ออวัยวะข้ามประเทศกันมากขึ้นแล้วนะครับ คือเป็นที่เข้าใจอ่าแล้วก็เป็นที่เห็นเป็นเริ่มจากปกติมากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ ก็อยากให้ลองคิดดูนะครับว่าถ้า TMDX เอาระบบโลจิสติกขั้นเทพไปช่วยเนี่ยจะปลดล็อกศักยภาพตรงนั้นได้ขนาดไหนครับ โอกาสเติบโตบอกได้เลยว่ามหาศาลฮะและที่เด่นที่สุดนะครับคือผู้บริหารของเราไม่ได้มองแค่กำไรระยะสั้นนะครับ มองถึงการเติบโตยาวๆกันไปเลยแบบยั่งยืนนะฮะถึงขนาดที่ว่า ซี อี โอ ครับควักเงินส่วนตัวซื้อหุ้นบริษัทกันเลยนะครับ ได้มาประมาณสักเอ่อหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบหก ประมาณนี้นะฮะก็กัปตันลุยแล้วล่ะครับ เรายังจะรอช้าอยู่ใหญ่นะครับ ไปดูราคากันเลยอ่าจะไปพร้อมกับกัปตันของเราหรือไม่ TMDX นะครับ ไปดูราคากันสักหน่อย โอเคปุ๊บนะวันนี้ขึ้นมา สามจุดสี่เก้า โอ้โห แนวรับนะเนี่ยนะฮะ รอกัน สาม วันแล้วก็ฟึบมาอ่าเมื่อวานทำทรงแท่งเทียนกันไป ก็ขึ้นไปได้ครับ แต่ อี เอ็ม เอ เส้นนี้แล้วก็ย่อมาเนื้อเทียนมันจบที่เส้นนี้นะครับอ่าเห็น สอง เส้น ก็แนวรับครับ หนึ่งศูนย์ห้า แล้วก็มี เก้าห้า แปดสิบแปด โอเค นี่ อี เอ็ม เอ รับนะ ไม่รู้ว่าจะกลับขึ้นไปเหมือนรอบนี้ได้หรือเปล่า ก็ลุ้นกันครับว่าจะกลับขึ้นไปที่เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แล้วก็ประมาณสัก หนึ่งร้อยสามสิบ นะ เพื่อเรารอชนะราคาที่ตรงนี้อยู่ เชียร์ให้มันขึ้นมานะครับ นี่คือ TMDX นั่นเองนะครับ ไปปิดท้ายหุ้นตัวสุดท้ายครับผม ฟึบ UNH นั่นเอง ประกันสุขภาพอันดับหนึ่งของสหรัฐนะครับ ก็เมื่อวานเนี่ยมีข่าวดีเรื่องของการคงตัวเลขคาดการไว้เรียบร้อยนะฮะ ยืนยันตัวเลขเดิมครับ ก็ทำให้นักทุนเนี่ยค่อนข้างมั่นใจมากขึ้นว่า UNH นั้นจะไม่ตกต่ำไปมากกว่านี้แล้วนะ ก็เลยว่าขึ้นมาได้บ้างนะครับกำลังใจดีขึ้น แต่วันนี้กลับมีข่าวดีออกมาซ้ำอีกนะครับ ข่าวดีนั้นก็คือเอ่อบอกว่าคาดการณ์นะประมาณสัก เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะโดยประมาณนะครับของสมาชิกในแผนประกันสุขภาพ Medicare Advantage เนี่ยจะอยู่ในแผนที่ได้คะแนน สี่ ดาวขึ้นไปในปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับ ในฐานะผู้ถือหุ้นนะฮะต้องบอกว่าชื่นใจสุดๆนะครับเราอาจจะหลุดวงโคจรที่มันร่วงลงไปก็เป็นไปได้นะครับเราอาจจะค่อยๆได้โมเมนตัมดีๆขึ้นมาครับคือบริษัทที่เราทำได้ขนาดนี้ก็ต้องยกนิ้วให้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะว่าลูกค้าเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่ในแผนประกันระดับท็อปของเราหมดเลยเออมันคือการการันตีนะครับว่า UNH เนี่ยยังคงเป็นเบอร์ต้นสุดของวงการนั่นเองครับแล้วก็การที่เราทำได้ดีนะครับบริการได้อย่างยอดเยี่ยมจนได้ดาวเยอะๆเนี่ยทีนี้ครับรัฐบาลก็จะให้รางวัลเราได้ด้วยนะเขาจะให้โบนัสเรานะฮะเป็นเงินก้อนโตนะครับส่งตรงมาเลยฮะก็เหมือนกับได้เงินกินเปล่าๆครับผมแล้วเงินก้อนนี้แหละมันก็จะไหลไปสู่ฝั่งกำไรเต็มๆนะครับกำไรที่ล่าสุดนะตัวกำไรเนี่ยนะไอ้ล่าสุดเนี่ยทำให้เราโดนเทขายหุ้นกันไปนะเพราะว่านักลงทุนเห็นว่าโอ้โห UNH นะครับจากที่เคยเป็นระดับท็อปกำไรนั้นโดนกดดันแบบสุดๆนะครับเท่ากับว่าถ้าตรงนี้เข้ามาช่วยกำไรได้ผู้ถือหุ้นก็จะเริ่มมีความหวังเริ่มมีกำลังใจนะครับอาจจะได้เห็นการเข้าเก็บอีกรอบก็เป็นไปได้คือก็เริ่มจะมีกำใจกำลังใจลุ้นตัวเลขสวยๆว่ากันไปนะครับก็อาจจะไม่ต้องรอนานอย่างที่คิดเป็นไปได้หรือเปล่านะไม่มีใครรู้นะครับคะแนนดาวสูงๆนี่แหละครับคือแม่เหล็กชั้นดีนะครับดึงดูดทั้งลูกค้าใหม่ดึงดูดทั้งลูกค้าเก่าด้วยไม่ให้หนีไปไหนนั่นเองครับผม UNH ก็ยังคงกินรวบครับผมนะ <laughs> อีกสักเล็กน้อยครับ ไปดูกันต่อก็การที่จะได้ดาวเยอะๆแบบนี้ครับก็ไม่ง่ายนะผู้บริหารต้องเก่งจริงๆนะครับเพราะว่าต้องพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายให้ได้แบบอยู่หมัดนะแถมยังต้องทำให้ลูกค้า happy ได้อีกครับผมพอเราเป็นเบอร์หนึ่งแล้วเนี่ยเราจะมีพลังต่อรองมากยิ่งขึ้นนะครับต่อไปบริษัทก็จะตั้งเบี้ยราคาประกันนะต่อไปจะตั้งแบบนี้หรือจะจัดโปรโมชั่นสิทธิประโยชน์พวกนี้ก็จะทำได้ยืดหยุ่นกว่าเจ้าอื่นนั่นเองซึ่งสุดท้ายเดี๋ยวมันก็จะมาวนกลับไปเรื่องของอัตรากำไรที่นักลงทุนต้องการแบบสุดๆนั่นเองนะครับอืมก็เท่ากับว่าทุกอย่างมันก็อาจจะรอเข้าทางกันก็ได้ครับผมตอนนี้เราก็เริ่มเห็น UNH นั้นค่อยๆไต่ค่อยๆย่างเท้าออกจากนรกอเวจีแล้วนะครับอย่างน้อยก็นิ้วโป้งเหลื่อมๆมานิดนึงอะแลบๆออกมานะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง มิลลิเมตรเออต้องรอดูซิว่าเราจะกลับตกลงไปอีกครั้งหรือไม่หรือจะก้าวมาได้แบบหลุดออกมาอย่างเต็มภาคภูมินะครับก็ต้องไปรอกันไปอ่ะไปดูราคา UNH กันหน่อยวันนี้ขึ้นมาหรือไม่หรือว่าลงไปแล้วไปครับเจ้าใหญ่ UNH เฮ้ยดูผิดหรือเปล่าครับเฮ้ย UNH บวก หกเปอร์เซ็นต์ เลยฮะโอ้โหทีเดียวครับผม อี เอ็ม เอ ซะอย่างนั้นหลุดเรียบร้อยไปเด้โอ้ยเอาละฮะไงฮะไงฮะโอเคอุ้ยเดี๋ยวมีเรื่องพูดเลยแม่อยากไลฟ์มากเลยเนี่ยนะครับอ่ะโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวรอไปปลายสัปดาห์แล้วกันขอให้มันสวยๆขึ้นมาที่อันนี้ครับสามสี่ศูนย์เรียบร้อยไปต่อไปนะเออจะย่อไม่ไม่รู้แหละแต่ยกขึ้นมาได้แบบนี้คือสวยอ่านะฮะเริ่มละโมเมนตัมเริ่มมาแล้วนะครับ ไอ เอส ไอ ซื้อเยอะจนเกินไปอ่าไม่สนอ่ะเดี๋ยวต้องอีกภูเขาหนึ่งให้ได้ลุ้นครับต่อไปครับสามหกสามเจ็ดเออเตรียมตัวนะถ้าใจแข็งๆนะเราสาดทนแดงมาได้อย่าเพิ่งทนเขียวไม่ได้นะเอออย่างน้อยขอให้ไอ้ที่เราฝ่าฟันเครียดกันมาเนี่ยนะครับใครเครียดก็ต้องเอาให้หนักเออนะครับแต่ถ้าใครไม่เครียดก็รอเก็บกำไรกันไปแล้วกันรอหน่อยสามเจ็ดระดับนี้มาแน่นะครับเออหรือถ้าใครแบบว่าสบายสบายนะสี่สี่เจ็ดกันไปนะโอเคนะอืมมีเรื่องเล่าแล้วเว้ย Case Study โอเคครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับนำมาฝากคร่าวๆกันไปแล้วก็ไปดูพอร์ตกันสักหน่อยวันนี้เป็นยังไงบ้างหลังก่อนจะจากกันไปพอร์ตพอร์ตเพิ่มทั้งพอร์ตนะครับ ไปที่ Port Watch List นะครับ NBIS สี่สิบสี่ แล้วครับ เก้าสิบสอง นะฮะ U แล้วก็ Argan อ่าโอเค NBIS อยู่นี่ครับ ซี อาร์ ดี โอ ไปต่อยฮะ ว้าว ปึ๊บ เอ เอส ซี เอส ครับ วันนี้โดน downgrade เต็มๆเลยครับผมหลังจากที่เสียเขาเรียกว่าเสียโอกาสโอกาสที่ดีมากๆจริงๆนะครับ ให้กับคู่แข่งอย่าง SpaceX กันไป โดน downgrade กันไปเลยวันนี้ อืมเอาแรงช้อนไม่มาแล้ววันนี้เมื่อวานยังแรงช้อนยังมาอยู่เลย วันนี้เงียบกิ๊บเลยฮะ เอ๊ะอะไรวะอ่ะไปดูพอร์ตของผมบ้างครับ วันนี้ ดี เอช ไอ ลงมา HIM Rocket Lab ดี จี อาร์ บี เค นะครับ อะไรที่ราคามันเกินเกินไปก็มีขายทำอะไรกันบ้างที่ขึ้นมายาวๆนะครับโนโวยังคงลงอยู่ครับ จากคู่แข่งที่ เพิ่มขึ้นมานะครับเทคโนกาส ประมาณนี้ดูที่หุ้นที่บวกเยอะสุด โอ้ UNH มาเฉยเลยอ่ะ อุ้ย จะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอานะ ลูกพี่ อืม เออ guidance นะครับ คาดการณ์คงคงเดิม โอเค CRWV อ่ะ TMDX วันนี้ที่เราพูดมา สาม ตัวเลยนะครับ ซี อาร์ ซี แอล ขึ้นมา เอ่อ ไอ โอ เอ็น คิว สี่สิบสอง อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เอ็ม เอส ซี วี เอส เอ ซี แอล เอส หลุดแล้วเรียบร้อย Palantir หนึ่งห้าแปด นะครับ ช่วงนี้ก็อยู่ประมาณนี้ อ่าโอเคครับเพื่อนๆครับ เดี๋ยวต้องแค่นี้กันก่อนนะ เพราะว่ารีบไปทำงานต่อเหมือนเดิมนะครับ ถ้ามีอะไรมีประเด็นแบบนี้ก็เดี๋ยวจะแวบมาเร็วๆรวดเร็วแบบนี้ได้นะครับ พูดผิดก็ขออภัยด้วยนะฮะ แข่งกับเวลาอยู่ครับ ก็นอนหลับฝันดีครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ